โต้ตอบแน่นอน แต่ถ้าสมมติอะอย่างน้ำตาลชลิตา น้ำตาลอะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป แล้วน้องอะเป็นคนตรง ถามยังไงคิดยังไงก็ตอบแบบนั้น น้องตอบคำถามไม่ตรงกับใจของคนฟังอะ อย่าดราม่าก็คุณถามฉันก็แค่ตอบในมุมมองความเห็นของฉัน มันไม่เห็นเป็นไรเลยอะกับการที่สมมติว่าไม่เห็นด้วยว่าขยายอายุถูกไหมคะ เพราะว่าพอเราบอกว่าไม่เห็นด้วยปุ๊บเท่ากับเหตุผลว่ามันมีอะไรบ้างคือเราไม่ได้ไปแบบแสดงความคิดเห็นแบบ ในเชิงที่มันแบบในเชิงที่มันไปไปเขาเรียกว่าไปกดทับคนอื่นน่ะใช่หรือมันก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความอีกก็แบบเออคือคุณไม่คิดหรอว่าคนที่เขาอายุเยอะเขามีความฝันเขามีอะไรก็หนูบอกไงว่าทำคุณก็มาแต่ถ้ามีดราม่าคุณรับไหวไหมถ้าเรามองว่ามันเป็นวัฏจักรของชีวิตอะค่ะมันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปถ้าเราเอาใจไปวางไว้ตรงนั้นน่ะมันก็จะหนักแต่ถ้าเราแค่มองเห็นแล้วก็รู้สึกเออมันก็เจ็บปวดจริงๆที่คนอื่นด่าแล้วเราก็แค่ปล่อยวางมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าดราม่ามันไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียว